สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มี กีตาร์หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงานที่ลูกค้า ตัวนี้ไม่ได้ทำมาขายนะครับ ตัวนี้เป็นงานที่ลูกค้าส่งมานะครับ เป็น Squier Classic Vibe นะครับ ส่งมาทำสี Relic ใหม่นะครับ ในสไตล์ของ Fender Custom Shop นะครับ ก็โอเค จัดให้ตามแบบนะครับ อาจจะใกล้เคียงอาจจะไม่เป๊ะนะครับ แต่ว่าผมขอยึด reference ที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จัดให้ลูกค้า ลูกค้าก็ได้เห็นงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมารายละเอียดกันว่า ราคาเนี้ยที่ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วก็แจ้งท่านอื่นๆไปเราทำอะไรให้บ้างนะครับอันนี้ยังไม่รวมใส่สายแล้วก็ set up นะครับ ตัวนี้Classic Vibe ตัวนี้จะเป็นไม้ ash นะครับ เห็นลายไม้เลย นี่นะฮะ ลายไม้ประมาณนี้ก็ขึ้นให้มันเข้ม ให้มันเข้มเหมือนต้นฉบับนะครับ ตัวนี้ขึ้นสีมันเข้มสวยๆประมาณนี้นะครับหรือสีอันดับแรกคือเอามาแล้วก็รื้ออุปกรณ์ทุกอย่างเลยออกหมดใหม่ออกหมดเลย แล้วก็รื้อสี หรือแลกเกอร์เดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี butter มาอยู่แล้วนะครับ ก็รื้อออกหมดเลยนะครับ แล้วก็รื้อสีแม้กระทั่งสีตรงคอด้วยนะครับ สิ่งที่เขาเคลือบไว้หนาๆนะ คอนี่คือเคลือบหนามากนะ จะเห็นรอยบ้างนะครับ รอยการลอกสี เพราะว่าบางทีมันใช้น้ำยาไม่ได้นะ เดี๋ยว fret มันออกด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวกาวจะละลายด้วยนะ ก็ลอกสี โดยการใช้ อุปกรณ์ต่างๆที่ร้านมีนะครับ ก็อาจจะมีรอยบ้างแต่ไม่มีผลการใช้งานครับ fret ยังอยู่เหมือนเดิมยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเราจะได้ทำสีทั้ง body นะครับ แล้วก็คอนะครับ ด้านหลังคอก็จะได้ทำ relic ให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น relic นะครับ หลังคอนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ก็ขูดๆกรีดๆเบาๆนะไม่หนักมากนะครับ ที่จริงตัวนี้จะคล้ายๆ Nash นะครับ แต่ว่ายึดมาเป็น reference ของทาง Fender Custom Shop แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาตรงนี้ผมทำให้ลูกค้าไปนะครับ ก็เดี๋ยว ใครอยากทราบราคาก็ถาม inbox เข้ามาได้นะครับ หรือส่งกีตาร์มาทำได้ส่งรูปมาใน inbox เพจกีตาร์ช่าง Relic Style ได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าอาจจะแตกต่างจากเดิมนะ ด้วยความที่เราเปิดชั้นแลกเกอร์ชั้นพวก shellac ออกหมดเลยเหลือแต่ไม้เพียวๆเลยนะครับ แล้วก็ทำ nitro ทับลงไปเลยทำให้สีมันบางลง เนื้อไม้มันจะเข้าถึงมากขึ้นนะครับ แล้วยิ่งเป็นไม้ ash เนี่ยคือมวลมันจะหนาๆนะฮะ อันนี้ผมตั้งใส่สายใหม่นะ อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับผม เท่าที่สัมผัสได้นะครับ ตามหลักของ Classic Vibe นะครับ เท่าที่เคยเล่นมา ถ้าเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยอะเสียงจะบางนะครับ เสียงจะบางแบบคมๆบางๆเลยนะ แต่ตัวนี้ มีการโอ้ยขอโทษ <laughs> มีการทำสีใหม่นะครับ มีความหนาของมวลเสียงหนาขึ้นมา นิดนึงนะฮะ ตรงนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้จะสัมผัสได้เลยจะมีเสียงเบส มี sound เบสขึ้นมา หนาแน่นอนนะครับ มีความหนาขึ้นแน่นอน บวกกับความคมของ Pickup Enigo อันเดิมที่ติดมากับตัวมันแล้วนะครับผม ดีขึ้นแน่นอนนะครับ การทำสี <laughs> ทำสีในตัวใหม่เนี่ยครับผมเชื่อว่าเสียงมันจะดึงศักยภาพเสียงออกมาได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมโอเค ตัวนี้เดี๋ยวเตรียมส่งงานแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าไปแล้วตัวนี้ set up ให้เรียบร้อยนะ touching ต่ำมากนะครับ เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ ทางร้านก็มีทั้งบริการซ่อม set up นะครับ เครื่องดนตรีนะครับทำความสะอาดนะครับทำสี Relic นะครับ แล้วก็ขายมือสองก็มีนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจแฟนเพจ Facebook นะฮะกีตาร์ช่าง Relic Style นะครับ ตามชื่อช่องเลยนะครับ ผม search ได้เลยนะครับ แล้วก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ใน YouTube อาจจะตอบคอมเมนต์ไม่หมดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับบางคอมเมนต์ที่อาจจะไม่ค่อยได้เข้านะครับ YouTube เอาตรงๆนะ ใช้ชีวิตอยู่ใน Facebook นะครับผม <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หรือว่าโทรติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ในช่องนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมสวยงามมากๆเลย เตรียมส่งงานจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ